ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ บ้านกกตูมนะคะ ก็ยินดีนะคะ มายินดีกับคู่บ่าวสาวเนาะ ก็เป็นมื้อสันวันดีนะคะ วันนี้เนาะ นี่นะคะ เราก็มาร่วมแสดงความยินดีด้วย กับลูกหลานนะคะเนาะ ญาติกันนะคะ นี่นะคะ
ปล่อยลูกปล่อยเลยเออ เอาคันจูง
เจ้าสาวของเรา ก็เป็นงานของน้องสาวพี่สะใภ้นะ ก็ทำนะคะเรียบๆง่ายๆเนาะไม่อ่า ได้จัดอ่าหรูหราเนาะก็ทำตามฮีตครองประเพณีเนาะ ฮีตสิบสองครองสิบสี่
ค่ายค่าย แสดง หมอจะเอาค่าย ค่ายบอก
ค่ายค่ายสูตร
เอามาเมิดกันมาเมิด เมาน้ำอารมณ์นี่แหละนะ
เมา ได้ทีได้แล้วล่ะวะ <laughs> เมาน้ำอารมณ์
ผู้แขน บ่ได้ก็ยากมันหรอก เอาโลด ได้บ่ได้ก็
ฮะ อ่าน้ำมามา
พอ พอจงพักขวัญน้ำเลยค่ะจงพักขวัญน้ำกันนะคะ
ซอย
ดูให้ผมคนครับมันมันคนละต้น เอาผมมีผมมีร่างผมมีหยังไปบ่
มีอะไร
มานี่กัน เอา นี่เนี่ยค่ะโอ้นี่ อ่าเจ้าบ่าวมีไฟไหมครับ ถ้ามีไฟไหม
ผู้ใหญ่มีอยู่ค่ะ
ถ้ากี่ไฟเลยครับ ทางคุณกระจูนำอยู่
ต้องเลิก
เฮ็ดได้แล้ว
กินชงค่ายคุณบอกมันนี่
เออ
โอ้
มันก็ไปตามขั้นตอนเลยเนาะ
โชคมานใช่เนาะ
แต่เฮาจะรักกันก่อนเขาก็ได้มาซ้ำมาสายชั้นใดก็เอาไปตามขั้นนึง
จ้าเพราะว่ามื้อนี้มื้อดีเบิดมื้อเนาะค่ะ
อ่าดีมือมือมือนี่นะอ่ะซบหมอชุดแต่จะดีหรือบ่ดีมือมือ
ดีค่ะหมอสูตรก็ดี
ว่ามันก็ยินปะอะไรแล้วฮะว่าดีก็ดีหมด
ดีค่ะ
ครับ เอาอันเดียวให้ไอ้เจ้าบ่าวจุดครับเจ้าสาวจับอ่ะ ต่อไปช่วงบุญใหญ่ด้วยครับ
ไฟตลอดแล้วผม
เจ้าบ่าวไม่มีไฟว่ะ
แต่บ่าวไม่ได้สูบยาก็เลยไม่ได้ไฟ
เอามันไม่แล้วกลับมาครับ
เด็ดนะเนาะบัดนี้นะเด็ดช่อง
เอาวะ
แดดแดด
มันแห้งแล้วได้
เด็กใครอยู่ดอกไม่ได้ส่งหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวยันเขาใครลูกผมนะ เป็นนายนี่ยังนี่ก็ถือผมจะใครอยู่ดอกคุณ
ใส่ระยะได้ลูกได้ละ
อ่ะเลิกงามยามดีแล้วนั่นเอานะ เบาเด็ด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สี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 ปาปบอลเวนวิเศษอาริเดเอโส ไสยตุปวังไสยมังคลังตโตโลมังสุขังพลังอาวาหาวิวาโหสยามหามงคล มือนี่แมนมือสันวันนี้แมนวันดีวันดีที่อมุตตะโศกโตกันนี้มันโตไม่จันคันนี้มันกันไปแก้วโอนนางตกแต่งแล้วถึงงอมามีทั้ง อาหอว่ามาลับเต่าหลายทั้งกันไก่พ่อแม่เต่าแก่ลูกเต่านาลีทั้งเศรษฐีและพ่อขาทุกคนนะผู้หมูเต่าเงืองบัวเนืองลาเกือบามาซอยปะขวัญบัวขวาเต่าอยู่เลียเลียเลีย มาซอยหอยปะขวัญเต่าเบื้องซ้ายอยู่เลียเลียแล้วเห็นขวานั่นไม่ตายถุงแต่เราผมผู้เต่านั่งอยู่ข้างบนบาดนี้จากเชิญเอาขวัญตัวให้มาอยู่เหนืออยู่กิ่งเชิญเอาความนางแงมเจ้ากิ่งมาเป็นผู้แก้วมาแล้วตะกดตุ้มภูมิมาจุจ้ามันดอกขาวตาเขาก็ตากีสายงามทางไรจึงมันในวันเป็นวันดีวันดีที่อมุตตะโชคอาแม่สุขอาเป็นโตกจันกันนี้มันใส่ไงแก้วมาหอแล้วจึงในแจ้งพระขวาน พูดเนาะครับเออก็ อ่าเออเอาแม่ฮอดระบบทางสุขบาทนี้ แม่นวันสันมันนี่แม่นวันดีวันดีที่อมุตตะโชคคืนที่สุขมังคลาเพิ่นจึงไปอาราธนาจันเจ้ามาเป็นนักปราชญ์นักอาจคุ้มขวัญคุ้มขวัญต่อเสมอสมประสาทคุ้มขวัญเสมอหาดไม่วน มือนี่